เมื่อเร็วๆนี้ชมรมพุทธศาสตร์สากลได้จัดค่ายคุณธรรม ห้องเรียนแห่งความดีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ โรงเรียนบ้านสวนกล้วย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนบ้านสวนกล้วย ทั้งโรงเรียนเข้าร่วมกิจกรรม ค่ายคุณธรรม ห้องเรียนแห่งความดีปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งครั้งนี้น้องๆ ได้ศึกษาเรียนรู้บทฝึกคุณธรรมต่างๆ ผ่านกิจกรรมในค่าย เพื่อได้เรียนรู้หลักธรรม ได้แนวทางในการฝึกฝนตนเอง ได้กำลังใจ แรงบันดาลใจในการทำความดี พร้อมกันนี้นักเรียนยังได้ซึมซับศีลธรรมความดี ซึ่งจะทำให้ต้นกล้าแห่งศีลธรรม ปลูกฝังอย่างรากลึกในใจนักเรียน ให้เป็นคนเก่งและดีมีศีลธรรมต่อไปในอนาคต โดยระหว่างเข้าค่ายน้องๆได้ร่วมกิจกรรมมากมาย ซึ่งได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธ ฟังธรรมจากพระอาจารย์ เรื่องกฎแห่งกรรม ศีลห้า และความดีสากล พร้อมกันนี้ยังได้สวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร และนั่งสมาธิร่วมกัน นอกจากนี้น้องๆยังได้ศึกษาและทำความเข้าใจบทฝึกห้องเรียนแห่งความดี ซึ่งเป็นบทฝึกพัฒนานิสัย บัณฑิต นักปราชญ์ และการสร้างนิสัยผ่านกิจวัตรในชีวิตประจำวัน ผ่านฐานกิจกรรมของห้องเรียนแห่งความดี เมื่อจบค่าย น้องๆทุกคนได้เข้าใจบทฝึกมากขึ้น และมีกำลังใจที่จะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้จากค่ายนี้ ไปฝึกฝนตนเอง ให้เป็นคนเก่ง คนดีและมีความสุข เป็นพลเมืองดีของสังคมและประเทศชาติสืบต่อไปค่ะ